สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ ช่อง นครดินด่วน Dump Truck นะครับ คลิปนี้พามาชมที่เทครับผม กล้องอาจจะสั่นๆนะครับ <laughs> มือใหม่ครับผม ทางนี่ฝุ่นเลยนะครับ ไงง่องเลยครับ ครับเสียโน้ตมาแล้วครับ เป็นดินเหนียวนะครับ หนักมากครับเนี่ย อันนี้หม้อพักไพบูลย์นะครับไพบูลย์ท่อเสียนะครับ ร้อยสี่ห้านะครับ รถห้างนะครับ แต่งมาเยอะครับเรียบๆครับ นะครับนครดินด่วน ตัวแสบแถบนครพนมนะครับ เอาอีกเอาอีก โอ้ยเอาดังๆแน่ โอ้ย โอ้ย ฝาท้ายบล็อก ฝาท้ายบล็อก ฝาท้ายไม่ล็อกนะครับ ฝาท้ายบล็อก เอาละครับ คันนี้เป็นรถที่ผมขับนะครับนี่แต่ว่าเท่าแก่แมคโครอาสาขับให้นะครับวันนี้ ว่าผมก็เพิ่งเปลี่ยนพี่เจ้าของไอพี่คนขับแมคโครนะครับแกเพิ่งมานะไปเอาน้ำมันมานะไปเบิกน้ำมันมา ลงจากรถแมคโครก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ งานอย่างนี้ในกันชนนี่ถอดเก็บเลยนะครับ โอ้มาเกียร์ยังนี่ หนักมากนะครับนี่เราก็ติดดำด้วยนะครับ มาชมลีลาของเท่าแก่นะครับเท่าแก่แมคโครนะครับ รถดำนี่มาวิ่งร่วมนะครับ พอแล้ว อันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนปั๊มมาครับ ปั๊มยกดำนะครับ มานัดได้มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับระบบดำนะครับ ตบฝาท้ายดังๆหน่อย <laughs> เอาอีก แจ๋ว บังนุรีแมปนะครับ บายเกมกล่องซิ่งขอนแก่นนะครับ นะครับ มาครับพี่ใหญ่ของเรา คันนี้ก็ร้อยสี่สิบห้านะครับ คันนี้นี่ท่อเดิมนะครับ แต่หมกความแรงนะครับคันนี้ มีมีกล่องนะครับคันนี้ หน้างานอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยนะครับ อ๋อ กระบะสามเมตรนะครับ สี่เมตรนะครับกระบะ ฝาข้างหกสิบเซน กว้างประมาณสองเมตรสิบครับตัวนี้ เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับเสียงลม ลมแรงมากครับ ออกตัวแล้วครับเสียโนต เสียโนตแสนสุขนะครับ อันนู้นเป็นรถบริษัทนะครับ แคท สามสองศูนย์ ดี ทู นะครับ อันนี้ วอลโว่นี่เป็น รถร่วมนะครับ รับงานเหมานะครับ จากบริษัทมานะครับ แล้วก็พวกผมเป็นทีมรถดัมนะครับ มาวิ่งร่วม กับเจ้าวอลโว่นะครับ เสียโน้ตครับเสียโน้ตมาแล้ว คนนี้นี่สายลำนะครับ ลำอย่างเดียว ถอยอีก อันนี้สภาพรถประมาณสี่ปีแล้วครับอันนี้ <laughs> โอ้ย ตบฝาท้ายดังๆหน่อย มาแล้วครับทางโน้น ดูที่เทออกมานะครับนี่มันเป็นดิน ดินเปียกผสมดินแห้งนะครับแล้วก็มี มีดินเหนียวด้วยนะครับนะครับดำๆนะครับเป็นดินเหนียวนะเหนียวมากครับ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ คันนี้นี่สั่ง ชุดคานสปอตไลท์มาแล้วนะครับ สี่ชั้นนะครับ ยังไม่ได้นะครับสั่ง สั่งมาแล้วครับ บังฝุ่นก็ใส่ออกไม่เยอะมากครับ แถวนครขนส่งตำรวจค่อนข้างกวนครับ เขาจะค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับ วัยรุ่นบูธอนุบาลครับ ลื่นครับ ลื่นครับ ยางเรเดียนนะครับแต่ละคันเนี่ย ดูครับติดดำนะครับเนี่ย อ้าว โอ้โหแต่ในสั่นเลยครับแต่ ทำขายืดชั่วคราวนะครับแต่ ครับ แต่ด่วนพิตะพระรามสองนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับหากมีอะไรผิดพลาดด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ครับผมสวัสดีครับ